ผมนักศึกษาวิชาทหารปวิชยาโพงาม
และดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงรัตนาพรทองเฟือย
พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า ครับ
ค่ะในขณะนี้นะคะ เราได้อยู่ที่หน้าเต็นท์ของผู้ปกครองนะคะ เราไปถามความรู้สึกเกี่ยวกับ ความรู้สึกของผู้ปกครองเกี่ยวกับงานในวันนี้เลยนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
แม่รู้สึกภาคภูมิใจทุกปีที่ได้มานะคะ เพราะว่าการที่เป็นนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งทำให้เรารู้ว่าเรารักชาตินะคะ เรารักชาติเพราะประเทศชาติเป็นสิ่งที่ มนุษย์ทุกคนหมายถึงว่า คนไทยทุกคนที่จะต้องอยู่ร่วมกันรักกัน แล้วก็ ชาติเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดำรงเอาไว้ให้ดีที่สุดเพื่อคนรุ่นหลังต่อไป
ผู้ปกครองอันนี้ไม่ได้เตรียม
ค่ะแล้วสิ่งที่ประทับใจในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
แม่ประทับใจตรงที่ว่าเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจ สิ่งหนึ่งที่มองเห็นก็คือมีหัวใจจิตอาสานะคะ หัวใจจิตอาสาตรงนี้มันจะติดตัวลูกไปในอนาคตข้างหน้าที่เราเรียนจบแล้ว เราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างคนที่ มีความซื่อสัตย์แล้วก็ดูแลตนเองและผู้อื่นได้
ขอบคุณมากเลยนะครับ ขออนุญาตที่ให้ความร่วมมือครับ สัมขอสัมภาษณ์เพิ่มอีกคนหนึ่งครับ ผู้ปกครองมีความรู้สึกอย่างไรครับ ที่ได้มาเข้าร่วมงานในพิธีนี้ครับ
มีความรู้สึกแบบภาคภูมิใจมากอ่ะคือแบบ มันพูดอะไรไม่ออกเนาะมันตื้นตันมากเลยเห็นอย่างนี้ปุ๊บอยากจะร้องไห้อ่ะอ่า มันมันยังไงอ่ะ มีความรู้สึกแบบ อะไรอ่ะปลื้มปลื้มใจมากเลยดีใจที่ว่าได้เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วดูลูกหลานแบบเอาจริงเอาจังไงมัน มันพูดไม่ออกเนาะบางครั้งจะจะร้องไห้ <laughs> ค่ะ
ภูมิใจไหมคะที่ได้มาเห็นลูกหลานเรียน
ภูมิภูมิใจมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ให้สัมภาษณ์นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ